อาหารมื้อต่อไปผัดไทย
どうやって食べるこれ。
どうやっても
パッタイ。うん。อร่อยおいしい。
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทยแล้ว
สวัสดีครับ เย
วันแรกของเราเราก็มานี่เลย
้
จับโปเกมอนตอนนี้เราอยู่ที่สวนไหนคะตากล้อง
ไม่รู้อ่ะสวนสาธารณะ
อะไรสวนสาธารณะแห่งหนึ่งทำไมว่า
ข้างๆเอสพนาดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ใจมาเนี่ยศาลากลางจังหวัดนนทบุรี
โอ้โหมาไกลเลย
ต้นบนข้างบนเสาเปล่าลูกอะไร
อ๋อนี่ไงโอเคわかる
あと、あ、ドリアン、ドリアン。
違うそうそう
อุ้ย
ドリアン。
ขนมหก
ทุเรียนทุเรียนปะ
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนทุเรียนなんで
เคยกินไหม
ไม่เคย
ทำไมมีทุเรียนตรงเนี้ยที่นี่ดังเหรอ
ที่นี่ดังไงอ้าว
นนทบุรีนะ
ใช่
อ๋อนนทบุรีเค้กเมกุสだって
ああ。歩いてる。
私歩いてない
ใช่อิซากะอยู่ที่เดียวกับโช
うん。
取れない
消さないの。ない。
หืมนั่งกันเต็มเลยอะ
ไม่งั้นเราบอกเขาแล้วล่ะ ทำไมมันหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้ ทำไมเราถึงจับไม่ได้วะ ไปค่ะ
ดิสกะไม่สนใจโปเกมอนแล้วอะ
お、できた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 。
でもね、二人でやるとね、恥ずかしくない？
なんで
เล่นสองคนอายตายเลยสวัสดี
สวัสดีครับ
知らない人とやらないよ。
やらないよ。一人でやるよ。特別な公園、ここは。
普通の公園だよ。อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ขับรถ
เออ
อ๋อเขาต้องเอียงกล้องอ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
มันหน่อยมันหน่อยมัน
เรียกว่าเรียกว่าโอ้ย
ทำหน้ามันๆหน่อยทำหน้ามันๆหน่อย
もっともっと気持ち気持ち入れてって
入れてるよ。
รถเบรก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 
表情表情เบรกเบรก
เบรกอะเบรกอะเบรก
เบรกเบรกเบรก
มันไม่ได้เบรกค่ะ น้องเป็นคนตลก
เปียกนะเปียก
ああ、そうそうそう。
เป็นคนเชื่อแบบฟังง่ายเนาะ
すごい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 。
เฮ้ยพี่ว่าอันนี้ work
それは何？ああ。
อันนี้ดีอันนี้ดี
ไหนเนี่ย
เล่นถูกเปล่าหรือมันต้องไปข้างหน้าเฮ้ยนี่ดีอันนี้มัน
เหมือนนี่แหละหนูแฮมสเตอร์
เหมือนแฮมสเตอร์โอ้ยตาย love love อ่ะ
怖いよ、結構これ。
ว้าย うん。みんな立ってるでしょ、見て周り。
ให้
โค้ด
<laughs> ดูหน้าดิ
みんな
เป็นไงซากิซากิ
6 時になると。
うん、6時と8時、朝8時。
朝8時も
朝8 時と、うん。
俺寝てたよ。寝てたらダメ。
え、もう、ダメじゃない。
音。
聞こえるところ。みんな
すごいね。やめて、ゲームやめて、立って、
なんかやめて。どう思いますか？ショック。
子供も立ってたよ。びっくりした。
うん。
なんか怖かった、なんか。
เกิดอะไรขึ้น ข้าวเย็นวันแรก อร่อยไหม
อร่อยครับ
ก็ใช้ซ่อม
ครับ
นิดนึงเนาะนิดนึง
อ๋อ
อร่อยครับ
อ่ะ again again again
นี่ก็นั่งดูเขากินข้าว
speak speak again
อ๋ออ๋อ
เออโอเคเมื่อกี้เจ็ดปากโอเคเอาใหม่เอาใหม่
โอเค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 
one two three go ปึ๊บ
あんまりお腹減ってなかったんだけど、食べたらね、もっとたくさん食べたくなっちゃった。
何が一番美味しいですか今日。
いい
じゃーん、何これ。
ね、ピービーもオリジナルソース。
อ๋อ 食べて。
うん、อร่อยจริงๆครับ
โอ้
何これ。
เฮ้ยแต่มันกินได้แม่กินเล่น
なんだと思う？
ได้
ๆแม่ชอบกินเล่นๆแม่บอกตั้งแต่เด็กอ่ะ
ใช่
ไม่รู้
เออ
ワンカンドラ焼きครับ
เก่งอะ
ให้เขากินข้าวก่อนไหม
เออ กินข้าวให้หมดก่อน
ไม่ก็กินกับข้าวได้
เหรอ
何これ甘い
食べて。
หวานไหม
หอมไหม
辛くない
กินหมดเลยเหรอ ไม่แบ่งก่อนเลยเหรอเออไม่รอ
บอกเขาน้ำตาลมะพร้าว
น่าลืมไปแล้วน่าลืมไปแล้วน่าลืมไปแล้ว
甘いよ。何これ砂糖
เออ
น้ำตาล
เออ
อ๋อ
น้ำตาลทำมาจากอะไรบอก
น้ำตาลหวานมาก
普通のน้ำตาลじゃないよ。
うんうん
ココナッツの。
あーでもอร่อย美味しいけどご飯はまだ途中だよ。
เอาข้าวอีกไหม
เอาเข้าเอาเข้า
เอาอีกเหรอ
เอา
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 เอาไหม
จริงปะเนี่ย
เอาอีก
ไม่
จริงปะเนี่ยจานที่สี่แล้วนะ
ถามร้อนเลยนะแจ้งเลยนะ
จริงๆเหรอ
ลืมไม่เป็นไรครับ
อีกชามไหม
ไม่เอา
กินไปกี่ชามแล้ว
ไม่เอา もう遠慮しまได้เลยมันอ๋อสี่
สี
สี่สี่สี่
่
ไม่ครับ
เอาที่ห้าทำห้าสถิติ
このパ
เออ
เอาปะ
美味しかったอร่อย
最高記録5はどうですか？
ไม่เอาครับ